บี เอ็ม ซี Present ความสนุกสุดยิ่งใหญ่นำทีมโดย อาจารย์เจมส์เศรษฐีจูนจักรวาลไลฟ์ พร้อมด้วยบุคคลมากความสามารถอย่าง ดรวอเตอร์ คุณอันนา from นิวซีแลนด์ และคุณยุ้ย ดรกันทิชา ชิมสิริ พบกับสาระความรู้และความสนุกแบบจัดเต็มได้ทั้งหมดในรายการ เช็คอินไลฟ์
โหวันนี้โคตรรีบเลยนะครับ มาในรายการ เช็คอินไลฟ์ ยิ่งใหญ่มากเลย โดนกักตัวนะครับ เพราะมาจากนิวซีแลนด์โดนกักตัว สิบสี่ วัน วันนี้ตื่นเต้นนะ เพราะว่าจะต้องมาเจอคุณอันนา ซึ่งคุณอันนาเนี่ยเราไม่ได้เจอกันมานานมากนะครับ โดนกักตัวมาแต่อยู่คนละที่ วันนี้นะครับเราจะมารายการเช็คอินไลฟ์นะครับ เดี๋ยวเราไปชมนะครับว่าวันนี้นะมาแว้นนะ แต่ตอนขากลับเนี่ยนะครับกับเฟอร์รี่คันละร้อยกว่าล้าน
Healthy Life by ดร Water
สวัสดีครับเช็คอินไลฟ์นะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
วันนี้เรามาเช็คอินอยู่ที่กรุงเทพมหานครของเรานะครับ ซึ่งวันนี้เรามีเรื่องราวมากมายเลยทีเดียวที่เราอยากจะมาบอกต่อในช่วงของ New Normal วิถีไทยวิถีใหม่ วันนี้นะครับ เราบินตรงมาจากนิวซีแลนด์เลยนะครับ สวัสดีครับ คุณหมอแอนนาครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์เจมส์ ดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้มาพบอาจารย์เจมส์ในวันนี้ช่วงเช้าวันใหม่ของอ่าการเป็นธรรมชาติ
อืม ของ Bangkok เออ
แบงคอก
Bangkok แล้วก็ประเทศไทยของเรา
ค่ะ
วันนี้คือเราทั้งสองคนทั้งสองท่านนี่นะครับ เราเป็นคนนิวซีแลนด์ แล้วมีเรื่องราวดีๆ แล้วก็มีอะไรที่ดีๆ King of Fruit ที่จะมาฝากกับท่านผู้ชม แล้วก็ผู้ที่อยากจะมีสุขภาพที่ดีๆ เหมือนเหมือนเหมือนเราสองคน ตอนนี้นะครับเราสองคนเนี่ยอายุตอนนี้ก็นะอ่าเป็นเพียงแค่ตัวเลขวัยวัยวัยรุ่นแต่รุ่นไหนอะ
เพิ่งวัยรุ่น วัยวัยรุ่น รุ่นเดอะ <laughs>
นะฮะ <laughs> รุ่นเดิมนะครับรุ่นของเรานี่คือยังเป็น Gen Y อยู่นะครับ เพราะว่าเรามีสิ่งที่ดีๆ วันนี้นะครับ เรามี King of Fruit หรือว่าเป็น King of Fitness Fruit นั่นเองนะครับอะโวคาโดทุกคนนี่รู้เลยว่าอะโวคาโดที่มีประสิทธิภาพและก็ประสิทธิผลที่ดีที่สุดต้องมาจากที่นิวซีแลนด์ เพราะว่ามีดินจากภูเขาไฟเนี่ยหลายร้อยร้อยปีนี่นะครับ แล้วก็เป็นอนุพันธ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับอะโวคาโดที่เป็นสารสกัดของเราสกัดเย็นนั่นเอง คุณแอนนาวันนี้บินมาเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ช่วงของ New Normal กักตัวกี่วัน
โอ้ยกักตัวตั้งสิบสี่วันนะคะแต่
สิบสี่วัน
สิบสี่วันเลยค่ะ
<laughs> แล้วก็คือตัวของอาจารย์เจมเองเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าคือเอ่ออยากจะไปนิวซีแลนด์เหมือนกันนะครับเพราะเป็นเป็นเป็นบ้านของเรานะครับ
แต่ไปไม่ได้
แล้วเสร็จปุ๊บนี่คือยังไปไม่ได้ เพราะว่ายังยังไม่เปิดประเทศ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะมาเมืองไทยตอนนี้นะครับ ก็ยังสามารถที่จะมาได้อยู่นะฮะแต่ว่าก็ต้องถูกกักตัวที่ state quarantine เนี่ยสิบสี่วัน แต่ได้ข่าวว่าอีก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 ไม่นานเนี่ยแค่สิบวันนะ
โอ
อื้
เป็นข่าวดีค่ะเป็นข่าวดีทุกคนจะได้กลับมาประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง
ม ครับ
นะคะ
นิวซีแลนด์นี่เป็นอากาศที่ดีมาก
ดีมากๆเลยค่ะ
นะครับ สดชื่นสดใส แล้วก็เป็นอากาศที่ธรรมชาติ บอกว่า fresh air ทั้งวี่ทั้งวันเลย
ที่สุดในโลกเลยค่ะ <laughs>
ที่สุดในโลกเลยและวันนี้คุณแอนนาคือที่นั่นน่ะ อันนี้เป็นคนที่ชอบนะ ต้องบอกเลยว่าคือเป็นคนที่ชอบทานอะโวคาโดนะครับอะโวคาโดที่นั่นน่ะเป็นยังไงบ้าง บอกว่ามีไร่แบบใหญ่โตมโหระทึกเลย
อะโวคาโดเป็นเทรนด์ของทุกคนแล้วก็คนไทยเดี๋ยวนี้เขาก็นิยมชอบเอ่อทานอะโวคาโดกันเนื่องว่าเขาตระหนักแล้วว่าอะโวคาโดมีประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะดิฉันก็เลยบินตรงมาเลยแล้วก็ในช่วงเช้าตอนนี้บินตรงมาเลย
อืม อืม บินตรงมาเลยใช่ไหมบินตรง
ในช่วงเช้าวันนี้นะคะดิฉันก็ได้นำเอาสิ่งที่ดีเนี่ย New Normal หาสารอะโวคาโดคิดค้นว่าทำอย่างไรจะมาแบ่งปันกับประชาชนชาวไทยให้
อืม อื
ได้รับสารอะโวคาโดของเราจากนิวซีแลนด์นี่นะคะเรียกว่าเราปลูกบนดินที่มาจากภูเขาไฟระเบิดแล้วแร่ธาตุในดินจะสูงมากค่ะอาจารย์เจมส์คะ
ม เออ สูงมากบอกว่าคืออะโวคาโดที่ไหนก็มี แต่ว่าที่แบบว่าที่ดีแล้วก็บอกว่าดีที่สุดนะครับ
แต่
ก็คือที่
ก็เป็นที่นิวซีแล
นิวซีแลนด์นะครับเมืองนิวซีแลนด์นะครับ
นด์ค่ะ
อยู่ทางตอนใต้ของโลกนะครับ ซึ่งมีพื้นที่ที่อากาศที่เป็นธรรมชาติอย่างมาก ทุกอย่างนั้นนะครับ เกิดขึ้นด้วยความที่เป็นธรรมชาติตอนนี้นะครับ ไร่อะโวคาโดของคุณแอนนาที่เราขึ้นให้อยู่ข้างบนนี้นะครับ เป็นไร่ที่ออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ และก็สิ่งที่เราได้มาในวันนี้ นั่นก็คือสิ่งที่จะมาทำให้ร่างกายของเราสมบูรณ์ ไม่ใช่ว่าอ้วนนะฮะคือเป็นการที่แข็งแรงนั่นเองนะครับเพราะว่ามีอนุพันธ์และก็สารสกัดเนี่ยอะไรบ้างคุณหมอครับ
ใช่ค่ะ ไม่ค่ะ ใช่ค่ะ โอ้ยถ้าเราจะพูดไปแล้วมันจะไม่จบเลยนะคะเช้านี้แต่ดิฉันจะรวบรวมพูดสั้นๆนะคะดิฉันได้
อืม <laughs>
ตั้งใจนวัตกรรม
อ๋อ
ไปเอาอะโวคาโดของเราเนี่ยค่ะไปสกัด freeze dry แล้วดิฉันก็อยากมาแบ่งปันในช่วงเช้านะคะช่วงเช้านี้ดิฉันก็เลยอาพอเราไป
อืม อ๋อ
freeze dry แล้วเราจะเอามาใส่ในกาแฟค่ะกาแฟ
ในกาแฟคือคืออะโวคาโดที่เราสกัดเย็นมาเนี้ยเราสามารถที่จะมาใส่ทั้งกาแฟหรือว่าอะไรได้ทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ New Normal ไงคะอาจารย์เจมส์ขาค่ะนี่แหละค่ะกาแฟของเราเต็มไปด้วยสารอาหารธรรมชาติล้วนๆเพราะฉะนั้น
New normal เลยอืม อืม
เลยอยากจะมาแบ่งปันกับอาจารย์เจมส์ให้ลองชิมเพราะว่า
โอ้
ทราบว่าอาจารย์เจมส์นี่ชอบดูแลตัวเองใช่ไหมคะ
ย ชอบอ่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยว่าอายุเป็นเพียงตัวเลข
เออไม่น่าเชื่อเลย อายุเป็นเพียงตัวเลขตอนนี้นะแล้วเก้าเขาเลขห้าจะไปเลขหกอยู่แล้วนะท่านผู้ชม และพอตอนนี้ก็คือที่นิวซีแลนด์เนื่องจากว่าคือที่บ้านเราที่นิวซีแลนด์อ่ะอากาศจะดีมากอะโวคาโดไปดูสิสวนเอ่ออะโวคาโดออร์แกนิกของด็อกเตอร์วอเตอร์ของเรานะครับเนี่ยพูดท่านผู้ชมดูสิสวยงามมากเลยทีเดียวแล้วก็ทั้งสวยทั้งงามแล้วก็ในการผลิตอะไรต่างๆนั้นจะต้องได้มาตรฐานของนิวซีแลนด์เพราะนิวซีแลนด์ของเราต้องการความที่เป็นธรรมชาตินั่นเองนะครับ
อากาศ ใช่ค่ะ
และก็กาแฟเนี่ยอืมชอบนะบอกว่าแอนนาฟิตนะครับแอนนาฟิตเป็นกาแฟที่เกาะติดฟินฟินเลยพอทานแล้วอย่างแรกเลยนะฟิน
บำรุง เห็นมากๆค่ะ
นะครับอันนี้คือทำทำไมถึงแบบว่าต้องต้องใส่อะโวคาโดเข้าไปเพื่อเพิ่มอะไรขึ้นมา
เพื่อจะได้สารอาหาร เพราะว่าทุกคนเราทราบว่าทุกคนชอบ
อืม
กาแฟตอนเช้า และบางครั้งเราไม่ตระหนึกตระหนักไงคะว่า
อืม
เอ๊ะ ทานกาแฟ แค่ว่ากาแฟก็ทานเลย แต่ไม่ค่ะ
เออ
เราต้องคิดว่ากาแฟตัวไหนมันถึงจะทานเข้าไปแล้วดื่มเข้าไปแล้วจะได้สารอาหาร
เออ จะได้สารอาหารด้วยเออคือไม่ไม่
ค่ะใช่ค่ะดิฉันก็เลยค้นเอาอะโวคาโดเนี่ยค่ะมาใส่ในนี้เพื่อจะให้ทุกคนได้
เออ ไม่ไม่ใช่ว่าคือไม่ใช่ว่าดื่มดื่มดื่มอย่างเดียวไม่ไม่ไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมคือพอดื่มเสร็จปุ๊บเนี่ยกาแฟนี้ตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นเป็นอาหารแทบว่าจะเป็นอาหารหลักแล้วล่ะนะครับแต่ว่าเราก็มีสิ่งที่เสริมให้ร่างกายของเราแข็งแรงแข็งแกร่งนั่นเองนะครับและก็คุณแอนนาจะรออยู่ใยทำไมล่ะอืมตอนนี้เช้าเช้าอยู่เนี่ยเช้าตรู่เลยเนี่ย
เพิ่มสารอาหาร อะไรก็ได้ไม่ได้ไม่ได้ค่ะ ทนไม่ไหวแล้วใช่ไหมคะทนไม่ไหวเอา
หกหกโมงเช้าแล้วตื่นขึ้นมานี่คืออย่างแรกหิวแล้วนะแต่ว่าสิ่งที่เรามองหาก็คือกาแฟชิมเลยคุณแอนนาอ่ะคุณแอนนาด้วยอ่ะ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 
ชิมเลยค่ะชิมเลยค่ะ ชิมเลยค่ะชิมเลยค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยค่ะค่ะทนไม่ไหวแล้วทนไม่ไหวหิวหิวหิว
นี่แกะอุ้ยนี่มานี่ตัดให้เลยมานี่เดี๋ยว service หน่อย service เอ่อ
น่ารักสุดๆเลยค่ะ
อืมอ่ะนี่เลยนะครับ
ขอบคุณค่ะแล้วที่
ใส
หอมกลุ่นได้กลิ่นไหมคะได้กลิ่นไหมคะ
่ โอ้ยหอมมากเลยอ่ะ
ชวนดื่มไหมคะ
โอ้โห
จะบอกเลยว่าเมื่อวานนี้น้องทางนิวซีแลนด์บอกคุณพี่ขาหนูดื่มวันละสี่ซองบอกคุณน้องขาลดเลยนะคะ
<laughs> คือ
คือเขาได้ดื่มแล้วเขาเป็นแบบโอ้โหแบบเสพติดไปเลยอะค่ะดูสิคะดูสิคะอาจารย์เจมส์ค่ะ
คือ นะ เออ เพราะว่าเวลาอันนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะคุณหมอแอนนา
ดูความหอมกลุ่นของเขาสิคะ
อ่า คนคนคนโอ้โหกลิ่นหอมมากเลยกลิ่น
อืมดูสิคะดูสิคะ
หอมอ่ะ
เข้มข้นจะบอกนะคะว่าเราเน้นทุกอย่างธรรมชาติในนี้นะคะไม่มีพิษแล้วเรายังได้เข้าไปในห้องแลบเราไป
อืม
test ในห้องแลบของสาธารณสุขของประเทศนิวซีแลนด์ด้วยนะคะเนี่ย
โอ
ก่อนที่จะมาให้ประชาชนทานนะคะไม่ใช่เราเน้นเราเน้นความปลอดภัยค่ะอาจารย์เจมส์ขา
้ ใช่ โอ้ยดูนะครับอุ้ย
เรา ดูนะคะคุณผู้ชมค่ะอันนี้นะคะอะโวคาโดจากไร่เรานะคะที่เราเอาไปสกัดเป็น freeze dry นะคะแล้วเราจะใส่ตัวนี้แหละค่ะเข้าไปในอะโวคาโด
กาแฟได้ด้วยไหม
กาแฟ
แล้วแล้วแล้วถ้าเกิดว่าเราเราอย่างนี้เราใส่เพิ่มในนี้ได้ไหม
ได้ค่ะ
โอ้ยคุณคุณหมอแอนนาจัด
แต่เยอะแล้วนะเจ้าค่ะเยอะแล้วเนาะพ่อคะ
อ๋อเยอะเยอะจะค่ะเดี๋ยวเอออยากลองอีกนิดนึงค่ะนะฮะ
เยอะเอาน้อยหนึ่งก็ได้ค่ะ <laughs>
<laughs> นี่ไม่อันนี้เลยนะกลัวกลัวว่าเออกลัวจะเอ่อไม่เปล่งปลั่งไง บอกว่าคือ
เราเรารับรองว่าคุณเปล่งปลั่งแน่นอนถ้าคุณทานเป็นประจำของเราไม่ว่าตัวไหนนะคะไม่ว่าจะเป็นตัว
นะ เออ
softgel หรือว่าตัวอันนาชัย <laughs> ตัวอันนาฟิตของเราทุกตัวเราจะเน้นคุณภาพค่ะ
เออนี่ขอ ขอชิมก่อน อืมเน้นคุณภาพ
รับรองว่า ทุกอย่างจะเข้มข้นค่ะ นี่นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ <laughs>
ฟินอ่ะอืมเป็นกาแฟที่
โอ้ my god
ท่านผู้ชม
อร่อยมากเลยค่ะ
ท่านผู้ชมตอนเช้าๆหรือว่าตอนบ่ายๆหรือว่าตอนใกล้ๆช่วงเย็นที่อยู่ทางบ้านนะต้องบอกเลยคำว่าคำว่าอร่อยนี่ก้าวผ่านไปได้เลยต้องว่าว่าโคตระเลยอะโคตระเลยแล้วกินนี่นะโอ้ยหอมมาก
อร่อยจริงๆนะคะ ไม่ใช่ชมของตัวเองนะคะ ใช่ค่ะ
อืมขอก่อน
หอมหอมธรรมชาติของเราค่ะ เห็นไหมคะ ความความเขียวขจีความสวยงามของผงอะโวคาโดของเราค่ะ
อร่อยมาก
สดๆเลยค่ะนำมาด้วยค่ะ
คือ กาแฟที่แบบว่ารสนัวนัวแบบ natural ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องเป็นกาแฟอย่างนี้นั่นเองถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับอยากรู้ว่ากาแฟอร่อยขนาดไหนเพจของเรานะครับแอนนาอะโวคาโดนี้ได้เลยที่เราขึ้นให้ข้างล่างนี้นะครับต้องบอกว่าอร่อยถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ชิมอย่าเพิ่งไปไหนนะครับนอกเหนือจากว่าคือกาแฟแล้วเนี่ยอะโวคาโดก็สามารถที่จะใช้สารที่สกัดหรือว่าสกัดเย็นมาเนี่ยนะครับคุณแอนนามาลงในผลิตภัณฑ์ต่างๆอีกด้วยเห็นบอกว่าใส่เป็นแบบว่าแคปซูลเจลนะครับอะโวคาโดบอกว่าคือ
ค่ะใช่ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆอืม
ใช่ค่ะ ตัวตัว softgel เราก็สกัดเอาเป็นเฉพาะน้ำมันหัวน้ำมันเลยอะค่ะ น้ำมันของอะโวคาโดร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมน้ำมันอะโวคาโด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
ใช่ค่ะ
เวลาทาน softgel นะครับคุณหมอแอนนาคือเราทานตอนไหนเพราะว่าเราทานตอนเอ่อตลอดเวลาหรือว่าที่ได้ผลดีที่สุดอะ
ได้ผลดีที่สุดก็คืออยากจะให้ทานพร้อมอาหารค่ะเพราะเขาว่าเขาเป็นตัว
เออ
active ingredient
อื
ช่วย
ม
ผลักให้กับอาหารตัวอื่นๆทำงานได้ดีขึ้นค่ะ
อื
จริงๆแต่ถ้าหากว่า
ม
miss ผ่านไปแล้วคือคือลืมอะ <laughs> ลืมก็คือทานเวลาไหนก็ได
ลืม เอ้
ค่ะ
อก็คือท่านผู้ชมนะครับสามารถที่ทานตอนไหนก็ได้ไม่ว่าจะเป็นตอนก่อนอาหารหรือว่าหลังอาหารหรือว่าตอนที่เราลืมแล้วก็มาทานอีกก็ได้ไม่เป็นไรท้องว่างเราก็ยังทานได้อยู่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากให้
เพราะเป็นผลไม้
active active เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนี่เราต้องทานก่อนอาหารก่อนอาหารนี่หมายความว่านะครับก็คือสิบนาทีสิบห้านาทีเนี่ยเราทานลงไปก่อนนะครับแล้วก็อาหารที่เราทานเข้าไปเนี่ยนะครับเขาก็จะไป active ทำให้สารอาหารที่เป็นประโยชน์กับร่างกายของเราเนี่ย active ขึ้นมานะครับ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราทานอาหารเข้าไปบางอันมันเป็น junk นะเออเป็น junk แต่ว่าสารสกัดของอะโวคาโดนี่จะไปทำให้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
active ขึ้นมานะครับทำให้สารอาหารนั้นซึมเข้าสู่ร่างกายของเราได้ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับคุณหมอแอนนานี่ก็คือมีมีหลายคนนะเขาบอกว่าเนี่ยอะโวคาโดเนี่ยมันแพง
ใช่ค่ะ
เออ และเสร็จปุ๊บนี่บางคนไปตักควานควานควานหนึ่งลูกนี่ก็หลายหลายเงินนะ
รายเงินแล้วค่ะ
และแล้วหลายเงินเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าอะโวคาโดทุกลูกนะ
จะ
จะมีสรรพคุณสรรพประโยชน์นะบางอย่างเนี่ยบางอย่างคือเขาก็มียี่ห้อของอะโวคาโดเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
และก็มีที่แบบว่าแหล่ง origin ของการปลูกเหมือนกัน แล้วที่นิวซีแลนด์เนี่ยของเรานี่เป็นสายพันธุ์อะไร
ของเราสายพันธุ์ Hass ค่ะ ที่ประเทศนิวซีแลนด์คนที่นั่นเราจะทานเฉพาะ
อืม
Hass เราไม่ทาน สายพันธุ์อื่นค่ะอาจารย์เจมส์ขา
อืม
ไม่ใช่เฉพาะอย่างนั้นนะคะประเทศไทยหรือหลายๆแห่งที่เราเวลาเราซื้อผลสดมันจะไม่ได้คุณค่ามากเพราะว่าเขาไม่สดจริงๆเห็นไหมคะเวลาเราผ่าออกมาแล้วมันจะดำๆใช่ไหมคะอันนั้นก็คือสารอาหารก็ค่อยๆค่อยหมดไปแล้วเงี้ยค่ะเราจึงนวัตกรรมค้นคว้าไปสกัดนำผลสดๆไปสกัดเลยทันทีเราก็เลยได้สารอาหารเต็มๆไม่ว่าจะเป็นตัวผงที่อยู่ในกาแฟเองนี่นะคะแล้วก็ตัว
อืม อืม อ๋อ อืม
softgel ที่เราอัดเข้าไปในนี้ทุกตัวของเราค่ะเราเน้นคุณภาพของเราประโยชน์นี่จะต้องมาที่หนึ่งค่ะถ้าไม่ดีเราไม่กล้าให้
ครับ โอ้โหคุณภาพหลักล้านคุณภาพหลักล้านนะคุณภาพหลักล้านนะเออแต่ว่าราคานี้ราคาจิตอาสานะครับพึ่งพาทำให้สุขภาพของเราดีได้นั่นเองนะครับแล้วก็คุณแอนนาเพราะว่าที่ไปที่นิวซีแลนด์น่ะนะครับตอนที่เราไปไปที่สวนอะโวคาโดที่นิวซีแลนด์นะ
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
สวยงามมากเลยทีเดียวท่านผู้ชมดูสิสวยงามมองไปตรงไหนนี่คือโอ้โหไร่อะโวคาโดของเราเนี่ยเนาะ แล้วคุณแอนนาเห็นบอกว่าคุณแอนนานี่ต้องไปต้องไปเก็บเพราะว่าอะโวคาโดเนี่ยอะโวคาโดของคุณแอนนาที่มาสกัดเป็นเป็นใส่มาในกาแฟหรือว่าในแคปเจลต่างๆนี้
เป็น
ต้องบิดจากมือเลยต้องบิดจากมือเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทำไมทำทำไมต้องบิดจากมือหล่นลงพื้นนี้
ก็ ไม่ได
ไม่ไม่ได้เลยเพราะอะไรฮะ
้เราถนอมเขาเพราะว่าเราเน้นคุณภาพเราไม่ต้องการสารหรือว่าตัวอะไรที่มันอยู่ใต้ดินตัวที่มันเป็นสารพิษอะไรทั้งหลายแหละเราไม่ให้มาติดของเราค่ะ
อ๋อ อืม
เราเน้นคุณภาพอะไรที่หล่นบนดินเราไม่เอาเราถึงเก็บผลต่อผลต่อผลต่อผลค่ะอาจารย์เจมส์ขาก่อนที่จะส่งไปที่โรงงานแล้วพอถึงโรงงานแล้วก็เข้าห้องมิดชิดใครเข้าไม่ได้นะเจ้าค่ะ
อืม เฮ้ยใครเข้าไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
เออคุณคุณหมอวอเตอร์ก็เข้าไม่ได้
ไม่ได้
ห้ามเออแต่ว่าแต่แต่ว่าได้ยินอันหนึ่งนะบอกว่าคุณแอนนาเห็นหล่นกับพื้นนี่มีความเสียดายเออ
ห้ามค่ะ แอบไปเก็บไปขายที่ตลาด
เออมีการมีการแอบเช็คอินด้วยเออเก็บไปขายที่ตลาด
<laughs> ใช่ค่ะได้ลูกละสามเหรียญสี่เหรียญ <laughs>
เออ เออลูกสามเหรียญสี่เหรียญหนึ่งเหรียญของนิวซีแลนด์นี่คือประมาณยี่สิบห้าบาทนะครับท่านผู้ชมหนึ่งลูกนี่ก็ประมาณเกือบหนึ่งร้อยละ
ใช่ค่ะ
นะครับหนึ่งลูกนี่เกือบหนึ่งร้อยแล้วและถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนำไปขายคือเวลาหล่นลงดินแล้วอะโวคาโดที่เราสกัดเย็นมาจากนิวซีแลนด์เนี่ย จะไม่มีนะครับจะไม่มีหล่นถึงพื้นแล้วคือหยิบขึ้นมานี่เราเราไม่เอาเพราะว่าเนื่องจากว่าของเราเป็นออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราต้องการให้ความปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีอนุพันธ์สารอาหารที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ มาสกัดเย็นที่ประเทศไทยของเราโดยโรงงานที่ได้มาตรฐาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันเรามีใบการันตีในตรงนี้เลยนะครับ
เช็คอินไลฟ์
ครับดรยุ้ยโอ้ดรยุ้ยอ้าวมาไม่ถูกเอาซะแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์เจมส์ออกไปรับเออเออเอออยู่ตรงนั้นแหละเอออืมอืมอืมรออยู่ตรงนั้นครับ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 เดี๋ยวไปเจอกันนะ ดูสิท่านผู้ชม ตอนแรกนะบอกว่าจะมารับเราเออดรยุ้ย Limited Edition เนี่ยเราต้องไปรับเธอที่นู่นน่ะไม่รู้ที่ไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวเธอกำลังปักหมุดมาเดี๋ยวเจอกันนะครับ
Limited Edition Live.
โอ้โหท่านผู้ชมเมื่อกี้นะครับบอกว่าเราจะกลับพร้อมกันดรยุ้ยเนี่ยจะมาพร้อมกันซะเลยออกไปรับเลยนะครับวันนี้นะครับ Limited Edition นะครับเรามากับดรยุ้ยนะครับหรือว่าดรกันทิชาฉิมสิริเดี๋ยวไปรับเจ้าของรถกันดีกว่านะครับ โอ้โห รถสวยคนยิ่งสวยสวัสดีครับดรยุ้ยอื
สวัสดีค่ะ
มมาถึงนี้เลยดรยุ้ยเอออืม นี่
สวัสดีค่ะ
ดรยุ้ยรู้ไหมตอนแรกนะพี่เจมส์กะเอาไว้ว่าเนี่ยจะออกไปพร้อมกันก็เลยต้องออกไปรับกันมาเลยอืมรถสวยมากรถสวยมากจริงๆเดี๋ยวขอขอเซลฟี่ก่อน
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ นี่เซลฟี่ด้วยกันสิ
อืม เออเอ้า นี่ จิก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 เออโหสวยไหม
สวยกล้องสวยนะเนี่ย
กล้องสวยก็ต้องคู่กับรถที่คงคุณค่าของดรยุ้ยไงครับ
ค่ะ
อ่ะดรยุ้ย
ค่ะ
วันนี้เอ่อของรถคันนี้เนี่ยบอกว่ามีความเป็นมาเป็นไปมากมายเลยทีเดียวมีอะไรบ้างที่เป็นเอกลักษณ์
คือ คันนี้นะคะก็เรียกว่าความพิเศษของมันเนี่ย คนที่จะสามารถซื้อคันนี้ได้เนี่ย ข้อแรกต้องซื้อ Ferrari ก่อน
อืม
ข้อสองต้องไปเรียนที่เมืองนอกเพื่อที่จะได้ใบขับขี่ International
อื
ผ่าน เรียกว่ามีสิทธิ์ที่จะลงแข่งในสนามระดับโลก
ม อืม
เสร็จปุ๊บยังไงต่อรู้ไหม ต้องซื้อ Ferrari Challenge ด้วยนะ
โอ้เออ Ferrari Challenge ต้องต้องซื้อด้วย
อ่าใช่ ใช่ค่ะ เพราะว่าใครที่จะมีสิทธิ์ซื้อคันนี้นะคะ ต้องมี Ferrari Challenge ก่อนด้วยและแข่งหลายๆประเทศมาด้วย
อื
คุณสมบัติเนี่ยกว่าจะ
ม
qualify ได้เนี่ย กว่าจะได้มาเนี่ย โอ้โฮ ต้องเหมือนก้าวบันไดอะ
เออเหมือน
อาใช่
เหมือนก้าว เหมือนก้าวบันได ไม่ไม่ใช่ว่าคือมีเงินอย่างเดียวไม่ได้นะท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จะต้องคือจะต้องมีอาการที่อันนี้ต่างๆนานาด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับ ก็คือดร.ยุ้ยไปแข่งแต่ละที่เนี่ย เราใช้คันนี้คันเดียวเหรอ
ไม่ เวลาที่ไปแข่งแต่ละที่เนี่ย ยุ้ยใช้ สี่แปดแปด Challenge ซึ่งรถยุ้ยเนี่ยจะอยู่ที่เมืองนอก
อืม
แต่ว่าคนที่จะมีสิทธิ์ซื้อคันนี้เนี่ยจะต้องซื้อ
อืม
Ferrari Challenge ก่อน อา
อืม Ferrari Challenge แล้วก็คือเราถึงจะมีสิทธิ์ลงแข่ง
ใช่
แล้วก็มีสิทธิ์ได้เป็น
ใช่
เอ่อ เจ้าของด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม ตอน ตอนช่วงนั้นเนี่ย ดร. เอ่อ ดร.ยุ้ยเนี่ย ตอนที่แบบว่าเราเริ่มใหม่ๆเนี่ย ในการขับ Ferrari เนี่ย มันแตกต่างนะ
แตกต่าง
เนาะ
อุ๊ย เมื่อสมัย สิบ ปีที่แล้ว คือนานแล้วไงพี่เจมส์
อืม
ตอนนั้นก็แรก ๆ ขับเนี่ย ก็ขับยิ่งขับยิ่งสนุกนะคะ Ferrari เสน่ห์ของมันคือเวลาขับแล้วเนี่ย เรารู้สึก proud เวลาไปไหนมาไหนเนี่ย
อืม
มันมีแต่คนถ่ายรูปเราเออ
อืมอย่างเมื่อกี้เรากดแชะแชะแชะรัวๆห่ลายๆครั้งเลยนะครับท่านผู้ชม
<laughs> เออใช่ใช ไม่ใช่ถ่ายรูปเราอย่างเดียวนะคะ ถ่ายรูปรถด้วย
อื
นั่นแหละเป็นความภูมิใจของเรานะคะ
ม
ที่เราเลือกรถก็สำ คือคนอื่นชอบเหมือนเราด้วย อย่างเงี้ยเออใช่ไม่ใช่เราชอบอยู่คนเดียว <chuckles>
ชอบเหมือนเราด้วยนะเป็นเป็นฟัน เออ แฟนพันธุ์แท้เยอะนะครับและคืนนี้ใน
เออใช่ๆ
ในเมืองไทยเนี่ย อย่าง อย่างรุ่นนี้นะครับ มีกี่คัน
ตอนนี้นะคะก็มีแล้ว สอง คัน แต่ว่าได้โควตามา สาม คันค่ะ
ของประเทศไทย
ใช่ค่ะ
รุ่นนี้ แล้วเอ๊ะ
ใช่ค่ะ
กทนี้มีอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า บอกว่า
กท. อะไรคะ
เอ่อกมเจ็ดเจ็ด
อา กม. เจ็ดเจ็ด เนี่ย คือยุ้ยอะชอบ ชอบเลข เจ็ด แล้วก็ทะเบียนรถยุ้ยส่วนใหญ่จะเป็นเลข เจ็ด หมดเลย เวลายุ้ยเปลี่ยนรถเนี่ย ยุ้ยก็จะเปลี่ยนทุกวัน แต่ว่าสิ่งที่ยุ้ยไม่เปลี่ยนคือเลข เจ็ด ค่ะ
อืม แล้วก็เป็นเลขของวันเกิดด้วย
นี่คือ
บอกว่าไปที่ไหนนี่คือเลขเจ็ดนี่คือเหนี่ยวนำทรัพย์เลยนะท่านผู้ชม
อาใช่ ไม่ ยุ้ยเชื่อในเรื่องของศาสตร์พลังของเลข เจ็ด เพราะว่า
อืม
ไลฟ์สไตล์ของยุ้ยนะคะ ยุ้ยเป็นไลฟ์สไตล์ที่เดินทางรอบโลก บางคนอาจจะทำงานอยู่กับที่ บางคนอาจจะมีธุระไปนู่นไปนี่นะคะ แต่ส่วนไลฟ์สไตล์ของยุ้ยเนี่ยเดินทางรอบโลก ไปแข่งรถรอบโลก เป็นนางงามก็เดินไป เอ่อ เดินทางไปปฏิบัติหน้าที่รอบโลกหลาย ๆ ประเทศ
อืม
ยุ้ยเลยเชื่อพลังของเลข เจ็ด นี
อืมพลังของเลขเจ็ดนี้เป็นพลัง
่
เอ่อ แห่งการนำโชคของ
การเดิน การเดินทางเป็นเลขของการเดินทางใช่ค่ะ
การเดินทางด้วยอ๋อ
และที่สำคัญไปมากกว่านั้น เวลารถแพง ๆ นะคะ เราจะมาใส่ป้ายทะเบียนธรรมดาไม่ได้ค่ะ <laughs>
ไม่ได้ ยิ่งมาในช่วงของ เอ่อ Limited Edition นี่ยิ่งไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วนี่คือช่วงของ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
Limited Edition เนี่ย ตั้งแต่ตัวเลขนะครับ ตั้งแต่รถนะครับแล้วก็ดร.ยุ้ยเองเธอนะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ดร.ยุ้ยเราเนี่ยนะครับ เป็น Miss International
Missus International สองพันสิบหก ค่ะ
อ๋อครับ อืม เห็นไหมก็ไม่ธรรมดานะเออขนาดเป็น
อือ ใช่ค่ะ
Missus แล้วนะครับ ยังอยู่ในระดับ International Universe ด้วยนะครับท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
และก็หลายๆคนเนี่ยเขาบอกว่าเวลามี มีรถอย่างเงี้ย แล้วเวลาเราบำรุงรักษาอะไรต่างๆเนี่ยยุ่งยากไหม
จริงๆแล้วไม่ยุ่งยากเลยค่ะ เพราะว่าการมีรถถ้าเราขับมันบ่อยๆนะคะ เครื่องแอร์อะไรยางต่างๆจะไม่พังเลย
อืม
แต่ถ้าเราจอดไว้นานๆแล้วเราไม่ขับเนี่ยมันจะพังพี่เจมส์อ่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราใช้บ่อยๆมันก็จะไม่เป็นอะไรค่ะ
อืม
อันนี้ก็คือคือสินค้าที่มันแพงแน่นอนมันต้องมีคุณภาพค่ะ
อืม
คุณภาพมาที่หนึ่งอยู่แล้ว
คุณภาพมาที่หนึ่ง แล้วก็ดรยุ้ยอย่างพี่เจมส์นี่ขับได้ไหม
ใช่ ได้ พี่เจมส์เนี่ย
แต่พี่ไม่กล้าขับอะ <laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้นั่งด้วยแบบโอ้โห proud มากเลยนะครับ
<laughs> ใช
เราไป่ชมข้างในรถเฟอร์รี่กันก่อนว่าเฟอร์รี่รุ่นนี้ในเมืองไทยนี่มีไม่เกิน
ใช่
สาม คันแน่นอน
ใช่ค่ะ
นะครับ ช่วง Limited Edition เดี๋ยวเราไปชมรถสีสวยใกล้ๆกันดีกว่าครับมาพี่จิ๊บไปครับ
ค่ะมาเลยค่ะ พี่เจมส์รู้ไหมว่าหมายเลขหมายเลขเก้าเก้าหนึ่งเก้าเก้าคืออะไร
อ่ะ พี่เจมส์จะอยู่ข้างนี้ เป็นอะไรอ่ะ เป็นรุ่นของรถเหรอ
ก็ ไม่ค่ะ หมายเลขหนึ่งเก้าเก้าก็คือหมายเลขที่ยุ้ยแข่งรถนะคะ เรียกว่าหมายเลขประจำคือทุกคนจะมี number เป็นของตัวเอง
อืม
ถ้าเกิดบอกหนึ่งเก้าเก้าทุกคนจะรู้ว่าเป็นฉิมสิริฉิมสิริคือที่เมืองนอกจะเรียกยุ้ยว่าฉิมสิริอ่าเรียกมา
ชิมสิริ นะครับเป็นนามสกุล
อ่าใช่
ครับ ก็คือดรยุ้ยนะครับ กันทิชาฉิมสิริ หนึ่งเก้าเก้า
ใช่
เนี่ย ทั่วโลกผู้ที่ขึ้นแข่งนี้จะรู้ทันทีว่าเป็นรถของดรยุ้ย
เป็นยุ้ย ใช่ค่ะ
คือฉิมสิริ
ใช่ค่ะ เขาจะใช้หมายเลขด้วยค่ะ
อืม ครับแล้วก็
และที่สำคัญพี่เจมส์รู้ไหมว่าข้างในพามาดูข้างในดีกว่า
อืม อ่าข้างใน
ตรงพวงมาลัยนะคะ เราอยากให้ดูภายในนิดนึง
อื
ข้างในพวงมาลัยเนี่ยก็จะติดด้วยนะคะ
ม
หมายเลขหนึ่งเก้าเก้านะคะ ความพิเศษนะคะ ซึ่งรุ่นอื่นจะไม่มีเลยนะคะ เพราะว่า Ferrari เอ่อคันอื่นจะไม่มีหมายเลขที่อยู่ตรงพวงมาลัย เฉพาะคันนี้คันเดียวเท่านั้น
อืม
และทาง Ferrari ก็จะเขียนข้างล่างอีกนะคะว่า Tailor Made Exclusive for
อื
Ferrari
ม
หมายความว่าคันนี้ special ให้กับนักแข่งเท่านั้นนะคะ ข้างในภายในเป็นคาร์บอน
อืม เป็น
คาร์บอนคาร์บอน
คาร์บอนตรงนี้ทั้งหมดคือคาร์บอนหมดเลย
ใช่ ใช่ ตัวคาร์บอนนี้นะคะ
อืม
ถ้าเกิดรถซุปเปอร์คาร์คันไหนนะคะ ที่มีคาร์บอนเยอะ นั่นหมายความว่าแพงมาก ๆเพราะว่าเป็นวัสดุที่ใช้
โอ้เหรอ คาร์บอนนี่เหมือนเพชรเลยนะ
อ่าใช่วัสดุที่ใช้ในการตกแต่งรถที่แพงที่สุดก็คือตัวคาร์บอนนะคะ
อืม
นี่
อืม
แล้วที่สำคัญนะคะ เข็มขัดนะคะ ข้างในจะไม่เหมือนเข็มขัดทั่วไป
อืม
เพราะว่ารถมันแรงพี่เจมส์พอรถแรงเสร็จปุ๊บนะคะ
อืม
เข็มขัดมันจะเหมือนกระเป๋าเป้สะพาย แล้วก็ล็อกเราติดเลย แต่เข็มขัดทั่วไปจะจะแค่แค่แค่มาพาดมาข้างขวาเวลารถขับรถเร็วเนี่ย
พาดมาแค่นี้เอง
ตัวเราจะเอียงซ้ายเอียงขวาแล้วเรารู้สึกเมื่อยตลอดเวลา
เออ
เพราะว่าเราต้องเกร็งคอ
แต่นี่คือเขาจะทำให้เรา flexible แล้วก็ stable เลย
ใช่ใช่
อืม
อันนี้คือความพิเศษของรุ่นนี้ ซึ่งมีเฉพาะคันนี้
มีเฉพาะคันนี้เท่านั้น
เท่านั้น
แล้วก็หมายเลขอันนี้ก็ต้อง
ใช่
หนึ่งเก้าเก้า
ใช่ค่ะ นอกจากไปกว่านั้นมีถังดับเพลิงอยู่ข้างในซึ่งรถซุปเปอร์คาร์คันทั่วไปไม่มีนะคะ
อืม อา
<chuckles>
ไม่มีใช่ไหม
ใช่อยากอยากให้ทีมงานดูนิดนึงค่ะ
เออ
ฝั่งนู้นนะคะ
ครับมา เดี๋ยวเดิน เดี๋ยวเดินอ้อม อ้อม อ้อม อ้อมมาด้านนี้ เรา เราต้องอ้อม อ้อม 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 อ้อมทั้งหมดเลย
ใช่
อืม มาทั้งหมดเลยดร.ยุ้ย
เพราะว่า พี่เจมส์คือความปลอดภัยที่สูงมากนะคะมีถังดับเพลิงข้างในด้วย
อ่ะ เออ
และที่สำคัญนะคะ เอ่อ ทางโรงงานก็ได้ออกแบบดีไซน์เข็มขัดเนี่ยให้กับคนที่นั่งอยู่ข้างๆด้วยเห็นไหมคะ
อื
ปกติก็จะมีแค่
ม
driver คนเดียวเท่านั้น อันนี้ก็คือให้ทั้งสองคนเลย
ครับ ให้ทั้งสองคนเลย
ใช่ค่ะ แล้วข้างในก็จะมีเขียน
โอ้โฮ
จริงๆแล้วข้างในนะคะ เวลานั่งแล้ว เบาะตัวนี้มันจะเป็น
อืม
โทษนะคะ เบาะอยากให้ดูเบาะนิดนึง เบาะจะเป็นธงชาติของเฟอร์เอ่อ
ครับ เป็นธงชาติ
อิตาลี
อิตาลีเลย
เป็นเขียวแดงขาว เห็นไหมคะ
อืม
และ
เขียว แดง ขาว
ใช่ เป็นเฉพาะรุ่นนี้เท่านั้นนะคะ รุ่นอื่นไม่มีค่ะ
อื
ความพิเศษไปนอกไปจากนั้นนะคะ
ม
ตรง paddle shift ยังเป็นธงธงชาติอิตาลีด้วยนะคะ เห็นไหมคะ
อืม มีธงชาติอิตาลี แล้วก็เป็นธง
ใช่
เอ่อ คือ Ferrari นี่คือตระกูลของเขาจริงๆ คือที่ที่อิตาลีใช่ไหมครับ ดร.
ใช่ค่ะ
ยุ้ย
ใช่ค่ะ
เออ น้องยุ้ยนี่เพิ่งรู้นะว่าที่ไอ้ Ferrari นี่มีขนาดอันนี้ อันนี้หนึ่ง
ใช่ค่ะ
ครับ เดี๋ยวว่าเราจะ
และ
insert เข้าไปทุกซอกทุกซอกทุกมุมเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็คันนี้ความพิเศษพิเศษคือ
อืม ครับ
รุ่นนี้มันจะมีเฉพาะสีน้ำเงินแดงเทาเท่านั้น และสีนี้ก็คือคันเดียวในประเทศไทย
อืม คันเดียวในประเทศไทยนะครับท่านผู้ชม
<laughs>
ก็คือมีสีแดงน้ำเงินและก็สีนี้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าสีอะไรดร.ยุ้ย
อันนี้เรียกสี เอ่อ สีบรอนซ์ค่ะ
นี่เอาเลย เอาไปแล้วได้ดร.ยุ้ย
และที่สำคัญ
เออ
ยังไม่จบนะคะ เฉพาะรุ่นนี้เท่านั้นนะคะ ยางจะเขียนคำว่า เห็นไหมคะ
Pilot
Pilot Sport Cup สองด้วย
ขับสอง Pilot Sport ขับสอง
ซึ่งเป็นรุ่นที่ใช้เฉพาะกับรถ รถคันนี้เท่านั้นค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าคันอื่นๆก็จะใช้ในตัวอื่น
ครับ
มาดูข้างหน้านิดนึง
อ่า ข้างด้าน ด้าน ด้านหน้า โอ้บอกรุ่นบอกไซส์บอกโรงงานบอกอะไรเรียบร้อยหมดเลย
ข้างหน้า ข้างหน้า ใช่ พี่เจมส์ฝากอ่านนิดนึง
เออ Manufacturer World นะครับ Endurance Champion Ferrari สองศูนย์หนึ่งเจ็ด
แชมเปี้ยน ใช่ ก็คือหมายความว่ารถ สี่แปดแปด Challenge เนี่ย จะใช้แข่งในปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบเก้า เพราะฉะนั้นปีที่เริ่มแข่งเป็นปี สองพันสิบเจ็ด รุ่นนี้ก็เลยให้เขียนค่ะว่าเป็นแชมเปี้ยน สองพันสิบเจ็ด ค่ะ
อื
มีที่มาที่ไปตลอดค่ะ
ม มีที่มาที่ไปตลอดเลยนะครับ
<chuckles> ค่ะ
โอ้ นึกว่า สองพันสิบเจ็ด นึกว่าเอานึกว่าเอาตัวเลขอีก <laughs>
และและ และที่ ที่สำคัญให้เขียนว่าแชมเปี้ยนด้วย เห็นไหม
อ๋อทำทำไมดร.ยุ้ย
มันมีคำว่า
ทำไมคือเขาต้องเขียนว่าแชมเปี้ยนเพราะอะไร
เพราะว่าจะได้รู้ว่ารุ่นนี้เนี่ยจะให้สำหรับนักแข่งที่ ผ่านการได้ถ้วยมาด้วย
โอ้ได้คือได้ถ้วยแชมเปี้ยน
อ่าใช่ยุ้ยได้ถ้วยยุ้ยยุ้ยได้
ครับ แล้วก็อัน
ทุกคนน่าจะได้ถ้วย เพราะว่าแต่ละคนที่ซื้อรถคันนี้น่าจะแข่งเกือบทุกประเทศแหละ
เออ อืมเพราะเห็นบอกว่าคือพอนี้แล้วเนี่ยคือเขาจะมีว่าโอเคเราต้องขึ้นแข่งด้วยนะครับดรยุ้ยโอ้โหสวยงามนะครับรอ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 บอันนี้เลยอ่ะ
อืมใช่ ใช่ใช่ โอ้โห เจม
ตึ้งมาถึงนี้เลยดรยุ้ยเรา
เจมยังไม่หมดนะ
โอ้โห ยังไม่หมดเลยดูซิวันนี้จะเอออันนี้คือเฟอร์รี่คือคือคนที่จะมี
อุ้ย ใช่
Ferrari Challenge เนี่ยจะต้องผ่านการที่เป็นแชมเปี้ยนด้วยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็วันนี้ดรยุ้ยเนี่ยคือนำของที่เป็น Limited Edition ไม่ใช่ว่าเฉพาะเฟอร์รี่
อืม
หนึ่งเดียวของประเทศไทย เพราะว่าบอกว่ามีอยู่สามสีของเรานี่คือหนึ่งสีของเราเลย
ใช่
คนเดียวด้วย
ใช่และที่สำคัญนะคะ
เออ
Ferrari คันนี้นะคะ มีแรงม้าทั้งหมด เจ็ดร้อยยี่สิบ แรงม้า แรงมากๆ
แรงมากมาก
ความเร็ว สามร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอ้โห
โอ้โหเอาใจคนขับมาก <laughs> ใช่
เออ เออเอาใจคนขับเร็วกว่าเครื่องบินอีกอะ เนาะ เออ
เวลาขับนะคะ เวลาเร่งอ่ะ เหมือนแบบเวลากดเลขคันเร่งอ่ะ เราไม่ต้องรอเลยมันจะไปเลย แล้วเวลาเบรกบอกเลยว่าเอาอยู่มากคันนี้
อืมเห็นไหมเอาอยู่เลยล่ะ
อืม ใช่
เนาะแล้วก็
เสียงเสียงก็เพราะด้วย
เสียง เมื่อกี้ได้ยินเสียงไหมบึ้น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 เลยนะ
ใช่ตอนที่พี่เจมส์บอกว่ายุ้ยลองเบิ้ลรถสิอ่าอ่าเวลาเบิ้ลนะคะ ก็เวลา เสน่ห์ของ Ferrari นะคะ เวลาเราขับขับไปนะคะ เกียร์มันถอนลงนะคะ เราจะได้ยินเสียงเบิ้ลเครื่อง ซึ่งอันนี้เป็นเสียงเอกลักษณ์มากค่ะ
อืม
ชอบมากแล้วมัน
ชอบมาก
มันทำให้เรารู้สึกสนุกด้วยเวลาขับอย่างเงี้ยค่ะ
เออเวลาขับนะครับทำให้เรา
อืม
proud ด้วยแล้วก็สนุกด้วย
ใช่ใช่
แล้วการเป็นแชมเปี้ยนนี่ถ้าเกิดว่าเป็นที่หนึ่งเนี่ยจักรวาลจะเห็นเราทันทีว่าเราเป็นที่หนึ่งนะครับท่านผู้ชม
อ่าค่ะ
ดรยุ้ยเนี่ยโอ้โห
เป็นไงคะ วันนี้วันนี้เป็นยังไงคะ
วันนี้แบบว่าโอ้ย
<chuckles>
proud เหมือนกันนะครับเพราะว่าเราเราเราได้คงคงจะได้กันนั่งไปด้วยกันอีกทีหนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็วันนี้นะครับดรยุ้ยมาในช่วงของ
ค่ะ
Limited Edition
ค่ะ
แล้วยังมี Limited Edition อีกหลายอย่างเลยทีเดียวที่ว่า
ใช่ค่ะ
หนึ่งเดียวหนึ่งที่ที่หนึ่งจักรวาลมอบให้กับเรา เดี๋ยวไปพบกันครับ
เช็คอินไลฟ์